หลังจากเราอ่านและปรับค่าประแจปอนด์เป็นแล้ว คราวนี้เรามาดูวิธีการขันแน่นให้ได้ตามค่าที่เราตั้งไว้กันครับ ทดสอบกับน็อตยึดพูเล่ตามกับคลัตช์รถ เอ ที อัตราการขันแน่น ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเซนติเมตร ค่อยๆขันเข้าไปเรื่อยๆ ขันต่อไปเรื่อยๆ จนได้ยินเสียงดังแก๊กแล้วพอ แสดงว่าได้ค่าตามที่ตั้งไว้แล้ว สำหรับค่าอัตราการขันแน่นน็อตและโบลต์ที่มีอยู่ในคู่มือซ่อม จะมีด้วยกัน สาม หน่วยดังนี้ หนึ่ง นิวตันเมตร สอง กิโลกรัมเมตร สาม ฟุตปอนด์ ในการใช้งานร่วมกับคู่มือซ่อม ประแจปอนด์หน่วยนิวตันเมตร สามารถใช้ค่าในคู่มือซ่อมได้เลย โดยไม่ต้องแปลงหน่วย แต่ถ้าประแจปอนด์เป็นหน่วยกิโลกรัมเซนติเมตร ให้แปลงหน่วยจากกิโลกรัมเมตร เป็นกิโลกรัมเซนติเมตร จาก หนึ่ง เมตร มี หนึ่งร้อย เซนติเมตร ดังนั้นถ้าจะแปลงจากกิโลกรัมเมตร มาเป็นกิโลกรัมเซนติเมตร ให้เอา หนึ่งร้อย ไปคูณกับค่านั้น ตัวอย่าง ห้าจุดห้า กิโลกรัมเมตร เท่ากับ ห้าจุดห้า คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเซนติเมตร